สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda 2 1.3 Sport High Connect เกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะครับ ปี 2018 คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 329,000 บาทครับ ลูกค้าประวัติดีออกรถจบอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ผ่อนตกมาละ 6,587 บาทครับ 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 1,300 ซีซีเกียร์ออโต้ครับ รุ่นท็อปสุด ปุ่มสตาร์ทครับ ไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ มีบุ๊คเซอร์วิสครบครับ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ สีสันเงางาม สีดำสวยรอบคัน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ มีจอมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีระบบเตือนครับ เมื่อมีจุดอับสายตานะครับขณะเปลี่ยนเลน ไมล์ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจดูรถได้ที่แยกไทรน้อยเขตบางบัวทองนนทบุรีนะครับ โทร 061-443-2829 ครับ